ไหนเองไหนเองไม่บอกพ่อแล้ว ไหนเองในหน้าจอเปิดให้ดูว่า พ่อเองอ่านยัง
แดง เหลือง
เอง เองไม่เองเข้าใจได้
แดงเหลือง สำเร็จ
เอา
เกือบ เหลือง เอ้ย แดง เหลือง เขียว ฮะ ว่าไงนะ แดง เหลือง เขียวงั้นเหรอ
อะไร
แดง เหลือง เขียว ถูกต้อง
ก็มาทำไมไม่เองไปเอง
เกือบ เหลือง แดงเหลือง
ไปไหนนะ
เขียว ชมพู แดง เหลือง เขียว ม่วง
ไอแพร
ฮะ ว่าไงนะม่วงเหรอ
ไอแพรเองเธอไม่เข้ากลุ่มอีโมจิไอโฟน
แดง เหลืองเขียว
กลุ่มอีโมจิไอโฟนไอโฟน
เออ นั่นไงเห็นแล้ว กด แก้ไขสำเร็จ เกือบ
อะไร อะไรแล้วเอง บอกมาเลยแล้วไม่ฉันด้วย
เหลืองแดงเขียวอาม วัดแต่เฮล
โอเคเลย
เลคาเลเล
ตัวเอ
โอ้โห จะไปรอด
เอสเน่า เองไปบอกเขาทำไมอ่ะ
ดูได้ไง กด เกือบ บางทีก็อยากโดนนะ ถ้าฉันโดนเป็นไงเนี่ย นี่คือฉากจบของเกม นี่คือ game over นี่คือ game over นะ
มีความตื้อพ่อ แต่มาให้ได้เลยนะ ไม่ตื้อให้ดูหน่อยอ่ะ
อ้าวพี่พี่ชักจบ ตาย
ไม่เห็นตื้อเลย
ซึ่งมามีลองนี้
จ้า
โอ้ยมันชนะไปได้ไงฆ่ามันแม่ง เสร็จ
โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนฟังเกมนี้อ่ะ
โอเคได้แล้วนี่นะ
แม่เองถามว่า ไปทำไม เองบอกว่าเปล่า บอกว่าเปล่า โดนด่าใช่ไหม อืม มีความสุขได้
สุดจัดพี่ ตัวจะแล้วพี่เข้ามาแล้วเหรอ
ไม่ตื่น ทุกคนทำอะไรกันอยู่
เมื่อกี้เพลงใครเข้ามาแล้วเห็นตรงเออนอนน้อยของผู้ชายเลย
ฮะ
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะพาดูหอนาฬิกานะคะเพื่อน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 ๆพาดูหอนาฬิกาเลยเพราะเราอยากไปพวกเอง
เองไอเอไอเอมากี่หอนอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว่ะเฮ้ย
มาแล้ว
เปิด ที่ลำโพงเกือบแตก
มาแล้ว
บายบายเพื่อนอื้อ ตายไปด้วย จุดนี้เราชนะที่ชอบสูงสุด ตายไปด้วย
เดิมก็เป็นคนที่ไม่ ทั้งคู่ทั้งใหม่และเก่าต่างนอน ว่า